แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันที่รายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นออนทีวีนะครับนักร้องคนนี้ผมต้องขอบอกก่อนว่าเขาคือนักร้องบ้านนอกแต่คนอาจจะคิดว่าเขาเลี้ยงควายไม่ใช่ครับควายเลี้ยงเขามา เติบโตมาในทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้เขามีชื่อเสียงครับเสียงสนั่นลั่นซอยเสียงเขาเนี่ยเปรียบกับน้ำทิพย์หยาดชโลมจิตใจคุณผู้ฟังทุกคนนะครับและตอนนี้นะครับเครื่องเสียงของเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับกับไดนาโมนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับและวันนี้นะครับจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับนาฬิกาของเราครับนาฬิกา G-Shock ครับจะพูดแบรนด์อื่นก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้นะครับคิดว่าตอนนี้ทุกคนนั้นจะพร้อมกันแล้วแล้วก็นักร้องของเราพร้อมกันแล้วนะครับ โปรดสดับรับฟังเสียงสะท้อนเหมือนดั่งนกกระเวกนะครับผมที่อยู่ในถ้ำนะครับแถวเตา จะจบแล้วแป๊บเดียว คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับกับบทเพลงนี้ครับยูระวังฮีนะครับ พร้อมแล้วไปสดับรับฟังเสียงเพราะที่เหมือนกับน้ำทิพย์
โอ้ยเข้าได้แล้ว
ไอสัตว์มัน
ม่านจะปิดไอ้เหี้ย
อารัมพบทก่อนเก้าสิบ
เออเอา
ไม่เคยฟังดูโลกดนตรีไงไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้ก็พร้อมอยู่แล้วครับกับนักร้องเสียงหวานสันขวานสันดานหมาซานิครับ
มาริกาเซเก ยูระวัง ยูระวัง
โอ้ ติดไมค์มาด้วยติดไมค์ด้วย
ยูระวัง ยูระวัง
โอ้โหสูงอีก
ยูระวัง
สูงอีกสูงอีกสูงอีก ไม่ดึงกระโปรงขึ้นสูงอีกอยากเห็น
และที่จริงต้องมีคอรัสรับด้วยนะ
อ่ารอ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  อ๋อรอห่วยห่วยห่วย
เออ เออ
อ่า
ยูระวัง
พอใจไหม
ชอบอ่ะ
ไปเข้ารายการด้วยไปเลยและนี่คือนักร้องนะครับเสียงหวานสันขวานสันดานหมาที่เสียงเพราะเหมือนกับนกกระเวกที่เป็นน้ำทิพย์หยาดชโลมจิตใจที่ถ้ำแถวเตาปูน ครับอยู่รูอยู่ระวังนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราแป๊บนึงนะไม่ไม่ถอด
ชอบ
อ๋อเหรอชื่ออะไรคะแนะนำก่อนเลย
ชื่อโบนัสครับ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเดาแป๊บ
เป็น อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้แขกรับเชิญจะไปยุยมองอวัยวะเขา
ไม่ใช่ไม่ดูดูมือ กูดูมือดูมือดูมาดูมือดูไม้
อ๋อดูมือดูมือ เฮ้ยไม่มือมือเป็นมือเป็นผู้ชายนี่
ผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิง
รู้ได้ไง
ผิว
ผิวกูนี่มึงดูผิวกูมึงดูผิวกูผิวกูก็ละเอียดเหมือนกันผู้ชาย
พ่อผมก็ผิวเนียน ใช่ใช่
หญิง
เกย์เกย์เป็น
ผู้ชาย
เป็น transgen
เกย์ เป็น trans man ครับ
สัตว์เชี่ยจริงเหรอ
ห้ามเรียกว่าทอมนี่คือ
transgen เหมือนเหมือนเหมือนในเรื่องของพักแซลอยปะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงกูกูกูตกรถละ
ครับแต่ว่ากลับกัน
อ่ากูตกรถละ
ไม่มาไปไปไปด้วยกันอธิบายอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
ก็คือเกิดมาเป็นผู้หญิง
อ่ะ อือฮึ
อ่ะ
แต่เราอยากเป็นผู้ชาย
อืม
อือฮึ
ซึ่งไม่ใช่ทอมนะ
วอนจะเป็นผู้ชายเลยข้ามจากความเป็นทอมไปเลยผมคือผู้ชายครับเลย
ถูกครับ
แล้วเรารู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหมายถึงว่า
ขออนุญาตหักชื่อก่อน
ตั้งแต่จำความได้
แปลว่าโบเทคฮอร์โมนตั้งแต่เด็กไหมลูก
อ๋อ
ไม่ครับเพิ่งจริงๆเพิ่ง take ปีที่แล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ตัวเองก่อนว่าเราใช่หรือเปล่า
อ่า
อ่ะถ้าสมมติว่าเรา take ไปแล้วมันกลับมาไม่ได้นะ
เออเออเข้าใจเข้าใจเ
อ่าเราข้าม
เหรอเห
หมือน
ไปแล้ว
รอเหรอ
เหมือนเหมือนเพื่อนเพื่อน
เสียงมันเปลี่ยนไปแล้วไงครับ
คือคือกูอ่ะ
อ๋อ
พี่โอ๊ตเข้าใจปะคือกูอ่ะเรียนหญิงล้วนใช่ไหมอยู่ดีเพื่อนโทรมาแล้วเพื่อนคือ transgen อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยคือเสียงคือไปแล้วก็คือเขาตัดหน้าอก
อันนี้เหมือนกันค่ะ
ตัดหน้าอกเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อกี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วครับ
เหลือเหลือเหลืออย่าง
เพิ่งตัดปีที่แล้วพฤษภา
ถ้าตีง่ายๆก็เหมือนคนผ่าตัดผ่าตัดกล้ามเนื้อปกติอะไรอย่างนี้เนาะ
คือคือตัดเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนเหมือนเสริมหน้าอกแต่เราเอาออก
ใช่ไหม เออเออแต่เราเอาออกแค่นั้นเอง
เขาย้ายหัวนมให้ด้วยปะคะ
ย้ายหัวนมเพราะว่าหน้าอกใหญ่มากครับดี
โอ้
เขาเขาตัดหัวนมให้ด้วยปะ
ตัดตัดจะเป็นเขาจะเขาเรียกว่าเทคนิควัดกราฟอันนี้เป็นรายละเอียดของการแปลงแปลงเพศคือเราต้องย้าย
แปลว่าแปล อ๋อแปลว่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสงสารมันหน่อย
มาด้วยกันมาด้วยกันก่อนณวันนี้ก็คือข้างล่างแปลงยัง
ยังยังครับแต่ว่ามี plan เพราะว่าปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอเขาบอกว่าอัตราสำเร็จมันยังต่ำอยู่
อืม เอาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
หมายความว่าความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ใช่ในส่วนของความรู้สึกคือสมมติว่าเราอาจจะมีแต่ว่าไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นก็คือยังไม่ทำดี
อืม
ก็ทำไมทำไม
กว่า
เออใช่เพราะว่าเรา
ไม่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตรงนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปช้าๆ
ค่อยๆไป
แล้วถ้าเราจะเอามาใส่เนี่ยเราจะเอาอะไรมาใส่อะครับ
มีหลายแบบอีกเรามีเพิ่มขนาด
อืม
clitoris โดยการ take ฮอร์โมนก็มีอันนั้นคือไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อไม่ต้องแต่งแต่ถ้าสมมติว่าอยากให้มันออกมาเหมือนของผู้ชายเลยแบบแบบพี่โอ๊ตมีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือให้เลือกเนื้อแขน
อืม
กับเนื้อขาสามารถนำมาทำได้แล้วเขาก็จะต่อเส้นประสาทให้
ใช่ แต่ว่า
มันจะแข็งตลอด
มีแยกส
มันไม่แข็งตลอด
ไหม
มีแยกสเปคด้วยนะ
ต้องมีปุ่มต้องมีปุ่มกดเป็นรีโมท
อ่า ใช่เป็นปุ่มกดให้มันขึ้น erection
ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเราใช่ปะ
ใช่ครับมันจะมีซ่อนตรงข้างเอวกับถุงอัณฑะแล้วก็มีแบบพับขึ้นมาใช้ได้เลยมีมีหลายแบบ
อุ้ยเหี้ย
เข้าใจแล้ว
What the
แปลว่า
fuck แล้วถ้าพี่อยากมีอีกอันหนึ่งพี่เติมได้ไหมครับ
ถึงขั้นที่ว่าแบบ
เติมได้
แล้วพี่อยากได้เติมแล้วมีปุ่มกดวืดเป็นไงเล่าก็อดซิลล่า
<laughs>
ขึ้นตอนไหนก็ได้แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันมันมันรวม
ก็ใช่ไง กูก็แก่ลงมาทุกวันนี่เฮียบางบางทีมันก็ไม่มานะ อย่างนั้นพี่ไม่ต้องเติมพี่ขอไอ้ปุ่มกดเลย ฝั่งที่ไข่เลย
อยากให้มันขึ้นเลย
ปึ๊ด
ใช่มันฝังตรงนั้นแหละพี่มันฝังตรงนั้นแหละ
ตึง มาเลย โอ้เหรอ
ตัดมดลูกยังคะ
ยังครับยังเพราะว่าขั้นตอนการตัดมดลูกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากเราเทคฮอร์โมนไปได้ประมาณสองปีถึงสามปีแล้วแต่คน
อืม
อืม
แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ไอสิ่งเหล่าเหล่าพวกเนี้ยเหล่าเนี้ยนะซับซ้อน
เออจะฮัทเชยสิ่งเหล่านี้มันจะฮัทเชยแหละใช่ใช่
ซับซ้อนเนี่ยยังไม่เท่ากับคุณพ่อคุณแม่
เออ
เข้าใจไหม
คือโบอะเคยไปเขียนคอนเทนต์ไว้ใน Facebook แล้วคนก็เข้าใจว่าโอเคแบบโอ๊ยก็พ่อแม่เรา
อือฮึ
support จริงๆไม่ใช่มันเริ่มจากการที่โอเคเรารู้ตัวก่อนแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมรับพ่อแม่เป็นครอบครัวคนจีน
อือฮึ
เขาก็อยากให้มีลูกมีหลานพอถึงเวลาเอ็นหนีไปอยู่เชียงใหม่พอระยะเวลาที่ห่างช่วงเนี้ยเหมือนเราก็ได้เก็บไปคิดว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าเพราะเราเรียนหญิงล้วนมาเหมือนพี่นี้เรียนมาตลอดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะเราเห็นผู้
อืม
อ่
หญิงมาเราก็
อืมอืมอืม
า
มีเวลาพิจารณาตัวเองด้วยอ่ะแล้วพอมาถึงจุดที่เรียนจบปุ๊บบอกแม่ว่าเนี่ยคิดมาสี่ปีแล้วใช่พ่อกับแม่บอกว่าโอเคหมดทุกอย่างกลับมาอยู่กับแม่ได้แล้วคือสุดท้ายคุณพ่อแม่รักเราแค่เป็นห่วงว่า
อืมอืมอืม อืม
จะจะจะใช่จริงไหม
คือจับเขาคุยกันเออใช่จริงไหม
จะบอกว่าสุดท้ายแล้วแม่พาขับรถพาไป
พาไปหาโรงพยาบาล
พาไปตัด
เหร
ด
นม
ี
อ
ใช่
ไอสิ่งที่เราเป็นในทุกวันนี้เนี่ยมันส่งผลกับเรื่องความรักไหม
ส่งผลเยอะค่อนข้างเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
เรามีแฟนมาทั้งหมดกี่คนละ
หกคน
ซึ่งตอนนั้นเราคุยก็คุยใน position ที่เราเปิดตัวชัดเจนเลยว่าเฮ้ยความรู้สึกเราเป็นผู้ชายเว้ย
อ่า
เราดูแลนายเอง
เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องชอบดี
อือฮึ
เราชอบผู้หญิงแต่ความพีคอยู่ตรงนี้หลังจากเราเทคฮอร์โมนเสร็จมาสักพักหนึ่งคนส่วนมากคิดว่าเป็นเกย์
เพราะว่าเขามีความหน้าหวานอย่างนี้พอ
เพราะว่า ใช
อืม
ยิ้มอ่ะโบ่โบต้องเข้าใจก่อนว่าโครงหน้าของเราอ่ะคือเป็นคนหน้าหวานนะ
โบก็ไม่ได้โทษเขาก็บอกเขาว่าไม่ใช่คือมาเปิดการดิวก็มีโบก็บอกบอกว่าไม่ใช่เราเป็นเราเป็นผู้หญิงเขาก็บอกโอเคครับเอ่อพักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับวาง
อ๋อ
<laughs> โทรมาเปิดการเปิดการขาย
สัตว์
พักผ่อนนะคะไปเฮีย
เป็นยังไงล่ะเหี้ยพักนะครับพักนะครับ
ชอบชอบ
คือด้วยความเราเป็นเราเป็นทอมเราหญิงล้วนเราจะไม่เคยสัมผัสการดิวแบบนี้พอเขา
อืม อืมอืม
อืม
มาดิวปุ๊บขอเบอร์เราก็แบบอ่ะให้เบอร์ไปให้เบอร์ไปเขาก็โทรเช็คด้วยนะว่าเบอร์เราพอถึงเวลาเราเลิกงานปุ๊บโทรมาเราก็กลับน้ำเสร็จแล้วหนีหนีเขากลับมาด้วย
อืม อืม
อ่าอ่าอืม
นะอย่างเร็วเลยฮัลโหลน้องอยู่ไหนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้คืนสุดท้ายของพวกพี่แล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งพี่จะกลับกรุงเทพแล้วก็แบบมาโรงแรมพี่หน่อยสิไม่ไกลหรือจะให้พี่ไปรับก็ได้
อืม อืม
นี่ก็บอกว่าผมไม่ไม่ใช่ผู้ชายครับ
อืม
เขาบอกว่าเพื่อนพี่ก็ไม่ใช่ผู้ชายน้องเพื่อนพี่ก็ไม่ใช่ผู้ชายน้องแต่คือคนเราไม่ใช่ผู้ชายกันไง
มันคนละแบบไงคนละแบบไง
เออกูรู้เพื่อนกูก็เป็น
เออเพื่อนก็เป็น
แบบแต่ว่ามึงเข้าใจผิดกูเป็นมากกว่านั้นไง
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย
ก็เลยต้องหงายการ์ดเป็นผู้หญิงน้องหมายความว่ายังไงคือผมเป็นผู้หญิงที่แปลงเขาบอกว่าโอเคพักผ่อนครับ
เออ
วางสายจบไม่โทรมาอีก
อ่ะมาพูดถึงเรื่องความรักหน่อยที่บอกว่ามีแฟนมากี่กี่คนทั้งหมด
หก
ส่วนใหญ่เลิกกันเพราะอะไร
เขาจะเบื่อเราส่วนใหญ่ได้แฟนเด็กเขาจะคิดว่าโอเคเขาจะมีอะไรให้ไปเจออะไรใหม่ๆเยอะนะตอนนี้เราไม่เหมือนเดิมแล้วนะชีวิตเราเปลี่ยนไปอย่างนี้อย่างนี้เราว่าเลิกกันเถอะอะไรเงี้ยอ่าเราเลิกกันเถอะ
โอเคเข้าใจละ คือเราใช้ชีวิตเหมือนเหมือนผู้ชายทั่วไปก็คือแอบจำเจหน่อยๆไหม
อ่า
อืม
อะไรประมาณนั้น
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการมีคนอื่นหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับที่เราเป็นแบบนี้
มีมีที่ไม่โอเคกับที่เราเป็นอย่างนี้คือหลังๆมามันเริ่มทำงานแล้วเรียนจบแล้วทำงานก็ทำงานหนักพอล่าสุดก็ถามว่าให้เลือกระหว่างงานกับเขา
อือฮึ อือฮึ อ่าเหี้ยผิดละผิดผิดชีวิตชีวิตผิดเลนละ
เราก็เลยต้องเลือกงาน
ไม่เอาจริงการเป็นแฟนกันนะไม่ควรถามคำถามนี้เลยนะ
อืม
แม่งเป็นคำถามที่มึงเปิดมาให้เลิกกันอะ
อ่ะทีนี้ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะคนมองว่ามันไม่มั่นคง
อืม
โอเคสมัยนี้มันอาจจะมีความมั่นคงแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าแรกๆที่เราคบก็มันไม่มีความมั่นคงอยู่
อือฮึ
พอถึงจุดหนึ่งเราก็อยากไปเที่ยวความฝันเด็กๆอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับแฟนอะไรเงี้ยเราก็เก็บเงินมาพอพ่อแม่ฝั่งผู้หญิงรู้ก็บอกว่าเอ้ยเอาไปเที่ยวเหรอมาเดี๋ยวจ่ายให้หมดเลย
อืม
offer เพราะว่าฝั่งนั้นเขาก็รวยเราก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความเราเป็นเด็กเราก็ไปแล้วก็บอกว่าเออคุณแม่ขอบคุณมากเลยนะที่พามาอะไรเงี้ยให้จ่ายตรงไหนก็บอกได้นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเก็บเงินไว้ใช้ความสุขของลูกแค่นี้ซื้อได้แม่ซื้อให้ได้ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรพอโอเคจบเลิกลาแยกย้ายเราก็ยังแบบว่าเป็นเพื่อนกับเขาได้เรามารู้ตอนหลังว่าอ๋อจริงๆที่เขาจองให้ไปห้าดาวให้ขึ้นการบินสีม่วงไปอ่ะเออเพราะว่าอยากให้รู้ถึงความแตกต่างของสถานะ
อือฮึ อ่า
คือเหมือนแบบประมาณว่าเธอไม่มีวันที่จะให้ลูกสาวฉันได้แบบนี้หรอก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
และถึงวันนี้ครับโสดมา
จริงๆเพิ่งโสดหมาดๆเลย
อืม
กี่เดือน
สองเดือนได้
โบบอกว่าโบก็วันเว
คือคือหมายถึงว่าเอ่อถอดเสื้อผ้าได้ไหม
วันเดี๋ยวก่อนวันเวคือยังไงวะ
ได้ไม่มีปัญหา
ครบทุกอย่างแต่ห้ามแตะ
แต่ได้แต่ได้แต่หมายถึงว่าเราเรา
ข้างล่างแตะได้เหรอ
prefer ว่าเราอยาก one way แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยากที่จะโอเคเราก็โอเค
ให้ได้ถ้าเรารัก
ได้ ถ้าเรารักใช่พี่มันมันมีแบบไม่รักด้วยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวบอก อีนี่ lost ไปแล้ว
คือกูมองว่าถ้า เขารู้สึกดีหรือรักกันอะเรื่องนี้แม่งเรื่องเล็ก
ไม่เป็นเออไม่ใช่ปัญหา
เขาเขามองข้ามอยู่แล้วนะโอเค
มีเกย์มาชอบทั้งที่รู้ว่าเราเป็นงี้ก็มีนะอันนั้นคือวางสายแบบอะไรนะบอกว่าพักผ่อนครับแต่ว่ามีที่ไม่วางสายก็มี
เนี่ยเห็นปะ
เหรอ
เห็นปะ
โบก็ไม่ได้ปิดกั้นเหมือนกันนะ
ใช่
ไม่ได้ปิดกั้นเอ้าเราต้องเราต้องเคารพเพศของตัวเองซึ่งเราข้ามมาเขาก็เขา
เป็นเรื่องที่ดีนะ
ข้ามมาเช่นเดียวกัน
ก็ ข้ามมาเช่นเดียวกันเออเราข้ามมาอาจจะเรือลำเดียวกันอย่างเงี้ยเออ
อืม เออเออ
อ่ะมาถึงข้อดีข้อเสียหน่อยเอาเริ่มที่ข้อดีก่อนเลย
ดูแลเก่งแน่นอน
เป็นคนเก็บรายละเอียดแต่ว่าไม่ได้พูดว่าเอ้ยอ้าวเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแบบไม่ได้ใส่ใจในการพูดแต่ถ้าวันนี้โอเครู้ว่าแฟนเราไปทำงานมาเหนื่อยอ้าวเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินร้านนี้ไหมอ้าวร้านโปรดอ่ะแล้วก็อันนี้กินนี้ไหมพรุ่งนี้อยากกินอะไรทำกับข้าวให้กินได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ทำกับข้าวเก่งไหม
อาหารคาวได้
เป็นพ่อบ้านเป็นพ่อบ้าน
ทำกับข้าวเป็นพ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้านเป็นพ่อบ้าน
ใช่ทำไม่ได้ทุกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งข้อดีที่เห็นคือเป็นคนใจเย็นไหม
เออใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
เก็บเงินเก่งไหม
เราแยกไว้เป็นสัดส่วนส่วนที่เก็บก็เก็บส่วนที่อยากใช้ก็ใช้
เวลาทะเลาะล่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาร้อนเราร้อนแยกกันก่อน เดี๋ยวมาคุยกันมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเราก็จะเสียงแบบนี้เลยเวลาคุย
โรแมนติกไหมหวานแหววมีบ้างไหม
เออ
มีก็วาเลนไทน์ก็โอเคไปทำช่อดอกไม้มาให้อย่างเงี้ย
วาเลนไทน์เราทำไงบ้าง
มีวิปครีมละเลงมีซูชิมาวางหมดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีซูชิวางด้วยเหรอ
มีซูชิวางด้
โอ ยเฮียปิลาดีข้างข้างบนก็คีบซูชิเฮียเลยเลยมาข้างล่าง
วาซาวาซาบิอยู่ตรงนั้น
โอ้โหเฮียอูนิไอ้สัส หอยเม่นเบลเลอร์เลยเฮียอาชีพหน้าที่การงานล่ะ
<laughs> เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
มั่นคงหรือยัง
เอ่อเรามีงานหลักใช่ไหมเราเป็นช่างกล้องฟรีแลนซ์ด้วยตอนนี้ก็เรียนปริญญาโทด้วย
ครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของวัยรุ่นสมัยนี้นะคือ multitasking นะต้องทำได้หลายอย่างอาชีพเดียวพูดจริงนะตอนนี้ไม่รอดละ
อืมจริง
ต้องมีงานงานอดิเรกที่หาเงินได้
อืม
อ่ะมาที่ข้อเสียหน่อยสิข้อเสียมีอะไรบ้าง
ความนิ่งนี่แหละ
เพราะเออใช่เพราะเราบางทีเราเรานิ่งบางทีเขาก็ถามว่าเราเรารักเขาไหม
อืม
อย่างเงี้ยเขาก็ดูไม่ออก
เอาจริงๆนะผู้ชายเบื่อไหมเวลาถามแบบรักไหมอะเบื่อไหมเบื่อจะตอบไหม
ก็นิดนึง
อื
<laughs> ก็ก็ก็คือยังไงอะ
มไม่เบื่อนะ ไม่อยู่ที่ว่ามึงถามในบริบทไหน
ถามว่ารักไหมคือถ้าถามแบบว่านานๆถามครั้งหนึ่งเราก็แบบยังอยากตอบพอถามบ่อยๆเราก็เริ่มถามตัวเองเรารักเขาหรือเปล่าวะเรารักเขาหรือเปล่าวะ คือคือเขาเขาถามบ่อย
เอ้าไม่ได้พูดให้ผู้หญิงฟังเลยนะมึงอย่าถามบ่อยๆเผื่อเขาเอะใจสัตว์เผื่อเขาเอะใจ
ไม่ง่ายอย่าถามเยอะไอสัตว์เดี๋ยวลังเล
ๆคือเรา
มึงเข้าใจป่ะเอาจริงป่ะในแง่ของผู้หญิงนะมึงไม่มีทางเข้าใจผู้หญิงหรอกไอสัตว์ผู้ชายทุกคนมึงจำเอาไว้เลยว่าผู้หญิงเป็นสิ่งบนโลกมนุษย์ใบนี้ที่มึงต้อง turn turn เอาไว้เหนือศาสนาเหนือเหี้ยอะไรทุกอย่างแล้วมึงจะไม่มีทาง
ไม่เปิด ผู้หญิง มึงเก่งมากมึงเก่งมากมึงเก่งที่พูดคำนี้ผู้หญิงเนี่ยแม่งจะมีแบบเวลากูถามมึง
อืม
กูมีคำตอบในหัวที่กูอยากได้ยิน
ใช่
มึงตอบผิดเหรออีสัส
ฟ้าแลบลงมาตอบผิดคือลงมาลงมา กูรู้อันนี้กูรู้
นึกออกป่ะคือกูถามมึงกูไม่ได้ถามเพื่อกูอยากได้ยินคำตอบที่มึงอยากจะตอบแต่กูอยากได้ยินคำตอบที่มันอยู่ในหัวของกู มึงต้องตอบให้ถูก
กูถึงบอกเลยว่าผู้ชายทุกคนถ้ามึงมาพูดกับกูว่ามึงเข้าใจผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีทางไอ้โง่ พวกมึงจำเอาไว้พวกเราคือทาสของเขาไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงชนะผู้หญิงใช่ไหมไอ้โง่
บางเรื่องที่พวกมึงไปทำเหี้ยมาเนี่ยแล้วพวกมึงคิดว่าปิดมิดนะ
ใช่ จริง
มึงฟังไว้นะพวกกูนี่หมอดูอย่างแม่นเลยสัตว์ไม่ต้องเปิดไพ่เลยพวกกู
จริงฉะนั้นเนี่ยอยู่ให้เป็นอย่าไปหือกับมันเยอะ
ไลฟ์โค้ดไลฟ์โค้ดเหรอ
life coach นะจาก OatPramote นะอย่าคิดว่ามึงชนะผู้หญิงเพราะว่ามึงไม่มีวันชนะมัน
เออ
นะอยู่ซื่อๆ
แล้วเวลาพวกกูผิดพวกกูจะทำไงรู้ป่ะ ทำไมอ่ะ
เห็นป่ะ
ไม่รักเขาแล้วเหรอ
ขนาดมันผิดนะ ยังเอามันไม่ลงเลย
ไม่แต่เนี้ยทั้งหมดนะเป็นความกระล่อนของผู้ชายนิดๆแต่คราวเนี้ยโบอ่ะมีตรงนี้ไหม
ใช่
น่าจะเป็นข้อเสียเราซื่อละทำอะไรก็บอกว่าทำไม่ทำก็บอกไม่ทำ
อ๋อ
อ่าข้อเสียมีอะไรอีก
อืมอาจจะแบบน่าเบื่อไงอยู่อยู่
ใช่เป็นคน
ความนิ่ง
กับเรา
อ่ะ
จำเจ
ความนิ่ง
ในมุมของพี่คือถ้าเป็นผู้ชายคือเป็นผู้ชายที่นุ่มนิ่ม
อืม
แต่บางเรื่องก็ไม่เนิบนะบางเรื่องก็ไม่เนิบนะ
อุ๊ย
อ่า
<laughs> เซ็กหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
เอ้ยโอ้
มีคนมีคนให้มา
เฮ้ย
เอออ๋อเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออใช่แปดเก้าสิบอะไรเงี้ย
อุ้ยโอเคถือว่าโอเคนะ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ก็พี่เข้าใจได้เพราะพี่รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงมาก่อนฉะนั้นเขารู้เขารู้ว่ามัน treat ยังไงให้ผู้หญิงมีความสุขผู้ชายทุกคนนี้มึงต้องเรียนรู้นะ
เออ รู้จุด อืม
มันไม่ใช่แบบเราคิดว่าจะใส่บงบงบงแล้วเลิกนะไม่ได้นะ
ใส่อะไรใส่บ้งๆอะไรก็นี่ life coach อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ life coach นะ ไม่ใช่ว่ามึงไปถึงเวลาแล้วมึงไปใส่บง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 ไม่ได้นะ
เออ
การเล้าโลมการทุกอย่างเขามีจุดของเขาฉะนั้น
เออ
เรียนรู้ปรับใช้แล้วก็อย่าลืมมึงคือผู้แพ้เสมอ
เออ
มีข้อเสียอะไรอีก
อ่ะเขาไม่ใช่สายเปย์อ่ะ
ทีเราก็เออใช่ใช่พอผ่านครอบครัวคนรวยมาแล้วเรารู้สึกว่าการเปย์มันไม่ใช่คำตอบ
อืม
คือสมมติว่าเปย์ไปบางทีเขาเสียนิสัยถ้าเรารักเขาจริงเราต้องไม่ทำให้เขาเสียนิสัยไม่ได้ว่าคนเปย์ผิดแต่ว่าเราคิดแบบนี้คือเราชอบผู้หญิงที่แบบว่าดูแลตัวเองได้หมายถึงว่าในระดับหนึ่งที่แบบทำงานบ้านเป็นทำกับข้าวเป็นนะแต่ว่าไม่ต้องทำก็ได้เราไม่ได้บังคับให้ว่าอุ้ยกลับบ้านไปเธอต้องทำกับข้าวนะแต่ว่าหมายถึงว่ารู้ว่าทำเป็นอย่างน้อยเราไม่อยู่เธอทำกับข้าวกินเองได้
อืม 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 อืม
อ่า
สเปคค่ะโบสเปค
ยี่ไม่จูนโทษที
จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีสเปคไว้เยอะเพราะว่าเคยคบสูงกว่าเราก็มีเตี้ยกว่าเราก็มีมองที่ความคิดแต่ว่าไม่ไม่เอาผู้เยาว์ก็พอ
under สิบ
เจ็ดเหรอ
สิบเก้า
จนถึงสักสามสิบต้นๆใช่เราไม่ได้มองเรื่องอายุ
อืม
รูปร่างหน้าตาประมาณ
ชอบ
เอ
ยังไง
อ
ชอบคนยิ้มแล้วโลกสดใสเอาที่แบบยิ้มแล้วเขามาจากใจเขาแบบเขามีความสุขแบบออกมา
ผิวผิวพรรณผิวพรรณผิวพรรณ
อะไรอีก
ได้หมดคือขาวก็ได้ผิวสองสีก็ได้อย่างเงี้ยชอบคนรักสุขภาพอยากให้เขาดูแลตัวเอง
อืม มีอาชีพที่ชอบ
เอาที่เขาดูแลตัวเองได้แล้วก็มีความชอบเหมือนกันเราชอบถ่ายรูป
ตอนนี้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
มนุษย์เงินเดือนธรรมดาก็สองถึงสาม
สองกว่ากว่าสาม
อืมโอเคมาเลยมาเปิดวาร์ปเลยค่ะ
อ่าอ่าประมาณนี้
ไอ จี ชื่อว่าอะไรครับ
แปดศูนย์ A S I แล้วก็ underscore
Facebook
อศิดาการตันติไพบูลย์วงศ์
เรา hang out ที่ไหนบ้างคอนโดคอนโดบ้านเบิ้ลอยู่แถวไหน
บ้านอยู่จรัญแต่คิดว่าเดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่หอ
ใกล้ๆโรงพยาบาล
ใกล้ๆโรงพยาบาล
ซึ่งแถวๆไหนครับ
เอกมัย
โอ้ก็
ใกล้ๆสุดก็จะเอกมัยใช่
โอเค
ก็เจอกันได้แถวเอกมัย
ใช่ไปถ่ายรูปร้านกาแฟไปเที่ยว
โอ้นี่ไง
กาแฟฮอปเตอร์
นี่มึงจะจีบจะไม่ยากเลยมึงก็แบบ
เออจ้างนี่จ้างไปถ่ายรูปหน่อยก็ได้
พี่โบคะหนูอยากจะแบบมีโปรไฟล์สวยๆอ่ะ
อืม เอ อ
เอ็ดดอก
เอ อ
ง่ายจะตาย
อยากถีบหน้าไม้กระจุยจริงๆเลย
มึงมึงเป็นคนบอกให้กูทำทรงเนี้ยวันนี้ขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณมากๆคือ
เออมาให้ความรู้เราด้วยเนาะ
ก็คือเปิดในส่วนของเพศเพศเราไปด้วยให้คนได้รู้จักมากขึ้น
เออ
ใช่
อย่าง
แล้วก็สำคัญเลยคือก่อนจะทำอะไรที่มันใหญ่ขนาดนี้ที่มันเปลี่ยนชีวิตอะ
อืม
อยู่กับตัวเองก่อน
ใช่
ถามตัวเองให้แน่ใจก่อนว่าเราเราเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหม
อืม
สองคือคุณพ่อคุณแม่สำคัญมากแล้วก็สุดท้ายคือปรึกษาคุณคุณหมอคือคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขออย่างเดียวเลยคืออย่าเป็นภาระสังคมทุกคนพร้อมจะรักคุณเสมอแล้วก็ในโลกของเราทุกวันนี้ทุกอย่างมันเปิดกว้างอะแล้วเราก็รักกัน
อืม อืม
Genderless
อ่าถูกไหมมันมันแบบทุกคนยอมรับซึ่งกันและกันแล้ว
จีบผมหน่อยผมอ่อยไม่เป็นครับ
สุดยอด very good
ครับ